สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่2นะครับเดือนสิงหาคม 2567 นะครับผมเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับ สำหรับเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับพี่ๆเนาะผมไปมาย้อนดูแล้วผมเสียดายมากๆนะครับก็คือเขาแตก3ตัวตรงหวยรัฐบาลไทยนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเพราะว่านะครับพี่ๆเพราะว่า ผมดูผลเมื่อคืนนี้แล้วเนาะดูผลเมื่อคืนนี้ของหวยลาวพัฒนาแล้ว คิดในใจนะครับว่าหวยรัฐบาลไทยเนี่ย ยังไงต้องมี แนวทางหวยลาวพัฒนาติดไปแน่ๆนะครับเนาะแล้วก็ไปจริงๆนะครับพี่ๆไปทั้ง2ตัวเด่นเลยนะครับแล้วก็64 64แล้วก็ 64แล้วก็ 64แล้วก็เด่น4เนาะนะครับพี่ๆเนาะก็คือ4 41กับ46นะครับ64นะครับพี่ๆเนาะก็หวยลาวเมื่อวานนี้ออก64นะครับพี่ๆก็คือเข้าไปทั้ง2ตัวเด่นเลยนะครับเมื่อวานนี้น่าเสียดายมากๆนะครับพี่ๆเนาะท่านใดที่ เอาแนวทางลาวพัฒนาเนาะผลแนวทางลาวพัฒนาไปเสี่ยงโชคในรัฐบาลไทยนี่ก็ถือว่าได้เฮกันนะครับเนาะก็ยินดีด้วยนะครับ ของผมหวยรัฐบาลไทยวันนี้ก็มาในตัวเจาะนะครับ1441เนาะมาเด่นที่4นะครับพี่ๆ3ตัวก็ผิดแต้มเดียวนะครับให้ 5510นะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะรัฐบาลไทย ส่วนหวยนะครับลาวพัฒนาของเรานะครับในงวดล่าสุดนะครับพี่ๆ ในวันพุธนะครับแนวทางวันพุธเนี่ยผมให้0กับ4 0ไม่มานะครับพี่เนาะ0ไม่มานะครับผลที่ออกนะครับ6 2 3 6 6 4นะครับ6มา3ตัวเลยนะครับ62นะครับเลขล่างชุด6ตัว36เลขล่างชุด4ตัว3ตัวออก6 6 4นะครับผมอุตส่าห์ให้เลขเบิ้ลเนาะเข้ามาเลขหามซะงั้นนะครับพี่ๆนะครับเสียดายนะครับพี่ๆหวยรัฐบาลไทยนะครับ041ของเราเนี่ยในตัวเจาะไม่โดนนะครับพี่ๆเนาะตัวเจาะไม่โดนแต่ว่าท่านใดที่จับวินเลขตารางเนี่ยเข้าไปที่64นะครับเนาะแล้วก็มาเด่น4นะครับ ก็ท่านใดที่จับวินเลขตารางมีโชคก็ยินดีด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของในงวดวันที่2นะครับพี่ๆสิงหาคม 2567นะครับเป็นเดือนใหม่เนาะก็ขอให้แนวทางที่ให้ไปนะครับเฮงๆปังๆนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านเนาะโชคดีทุกท่านนะครับผม ก็ ก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางทุกๆแนวทางนะครับน้องแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับพี่ๆควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม แล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับเนาะอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีหรือว่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้นะครับหรือว่าไปที่หน้าโปรไฟล์ YouTube ผมนะครับกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนดูตรงคำว่าชุมชนเนาะแล้วก็กดเข้าไปนะครับก็จะเห็น QR code นะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะครับเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับพี่ๆเนาะ แนวทางในงวดนี้นะครับผม วันศุกร์เนาะนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับผมคิดคำนวณได้นะครับพี่ๆ2ตัวเด่นนะครับ เด่นแรกก็จะมีที่เลข9เลข3เลข0เลข4เลข5เลข1นะครับพี่ๆ019543เนาะสลับหวยลาวพัฒนานะครับ ตัวเด่นนะครับผมในงวดนี้ใน2สูตรที่ผมคิดได้นะครับ ก็จะมีเด่นที่4แล้วก็เด่นที่9นะครับผม4กับ9นะครับอยากจะบอกว่า4เนี่ย เดินดีมาน่าจะ5งวดหรือ6งวดติดนะครับพี่ๆ5งวดหรือ6งวดติดเนาะนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบใน4เนี่ยก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเนาะ ก็ไม่แน่นะครับพี่ๆก็จะน่าจะยังอยู่นะครับเพราะว่าในสูตรคำนวณของผมก็เด่น4นะครับแล้วก็รัฐบาลไทยก็มี4ด้วยไม่แน่อาจจะรัฐบาลไทยติดมาก็ได้นะครับ มาดูตัวประกบคู่นะครับพี่ๆก็จะมีในที่41 43 45 90 91 95นะครับพี่ๆส่วน ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่43 91 95 นะครับผม 4391 95 เนาะหรือใครชอบ 41 ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพี่ๆก็อาจจะติดมาจากไทยก็ได้นะครับ 3 ตัวนะครับพี่ๆ3ตัวผมให้ไปที่ 9 4 3 นะครับ 4 9 1 นะครับผม 9 4 3 4 9 1 นะครับพี่ๆ 4 9 9 4 3 4 9 1 3 ตัว ผมชอบ นะครับนี่เลยนะครับผม เนาะ ส่วนชุด4ตัวนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ขอให้ชุด4ตัวด้วยนะครับ ชุด4ตัวเนี่ยผมให้ไปที่ ชุด4ตัวนะครับผมให้ไปที่ 3 4 9 1 เนาะ3 4 9 1 นะครับผม อันนี้ชุด4ตัวนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับพี่ๆสายวิ่งสายรูด4 4 กับ 9 นะครับเนาะ4ก็ยังเด่นนะครับพี่ๆ ผมเลือกอีกสูตรก็แล้วกันแล้วก็นะครับก็คือเด่น9นะครับเนาะหรือใครชอบ4ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมให้ไปที่9นะครับสายวิ่งสายรูดเม็ดเดียวเนาะ ให้ไปที่9นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่2เนาะผมไปเขียนวันที่1นะครับพี่ๆวันที่2นะครับขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวขอแก้วันที่ก่อน เพิ่งเห็นนะครับ วันที่2นะครับผม วันที่2เดือนสิงหาคม2567นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะท่านใดที่เข้ามาติดตามนะครับ วันที่2ก็ขอให้เฮงๆปังๆมาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเพื่อนใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกราบสวัสดีครับ